ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องนนท์รถดั้มซิ่งนะครับ นี่เจอคนดังมาเล่นบ้านครับ นักสืบข่าว เอ้ย
สวัสดีครับ
นักข่าวครับ
ผมนิดดำทักฮะมา ลงพื้นที่
ลงพื้นที่
ตรวจสอบคนต่างด้าวหน่อยเพราะว่าเมื่อวานมีการเปิดด่านเนี่ย
เปิดด่านไปเที่ยวยังครับ
อยากไปธุระ
เอาแล้วเขาปิดไม่ใช่เขาปิดบ่าย 2หรอหรือว่าเขาปิดกี่โมง
ปิดบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามก็เริ่มให้ออกแล้วเหลือแต่พวกพ่อค้าแม่ค้า
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
วันนี้เป็นวันที่สอง
โอ้บรรยากาศอย่างนี้น่าจะเงียบ
ฝนตกด้วย ก็วันนี้มีสายรายงานก็สายข่าวมา ต้องไปตั้งจุดสกัดแถวปลายยาง
จุดสกัด วัวลักลอบป่ะครับ
ธนบุรี
บุรี โอ้ วันนี้
ก็ ต้องคุยผ่านผมอ่ะ
ไปยะ
ไม่งั้นไม่ได้ <laughs> เราเล่นนะ
โอ้อันนี้ FC คิดจริงเลยนะเนี่ยไปเขาโทรไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำไง วันนี้ฝนตกอีกแล้ว สรุปหน้าหนาวหรือหน้าฝนเนี่ย
ปลายฝนต้นหนาวงี้แหละมันจะหมดแล้วอีกสองลูก มาประมาณสองลูก
ผมว่ามันนานเกินไปนะเนี่ย เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็แดด
มีแต่ปลายฝนต้นน้ำท่วม
บรรยากาศช่างเงียบเหงาเหลือเกิน
เซ็นทรัลล็อกไม่ทำงานกระจกก็
ไหน
อะไรนะพี่ step สองที่ว่าอะไรนะปกติมันปึ๊ดมันขึ้นเนาะ
ออโต้อะ
อันนี้ ไม่ขึ้น <laughs> ต้องงัดขาเสีย
เมกาป่ะ
ไม่ รถกระบะ แต่ตัวหมุดผมอะหักมาแล้วนะ ไอตัวหมุดเดือยอะเดือยที่มันขึ้น
โรถอัพโหลด
เป็นไร
มันหักมันผุไงมันใช้นานแล้วมันหัก พอมันหักปั๊บมันกดมันก็ไม่ไป
อืม
ตอนนี้ใช้ได้ประมาณแค่สองข้าง นอกนั้นหักหมดเลย หาซื้อไม่มี
จอดเฉยๆก็ไม่หายหรอกมั้ง ต้องล็อกหรอกถึงอาแจพร้อม
ต้องมาล็อกฝั่งนี้ ต้องเดินมาล็อกฝั่งนี้
ทำอะไรนะ ไล่สายไฟหรือเปล่า
เดี๋ยวเสร็จจากคันนี้ก็มาคันนี้คันนี้เสร็จก็น่าจะคันสีชมพู
สีชมพู ทำอะไรนะ
ทำสีใหม่
หาทีต่อบินเลย
พอต่อบินคิดคำนวณค่าแรงค่าใช้จ่ายมา เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> คิดใหม่
โหรถจอดตากฝน ไทย เริ่มแล้วครับนี่จะถ่ายทำแล้ว
เมื่อวานขายดี
ที่นอนพี่เหลาเงียบเลยอ่ะโอ้
เมื่อวานขายดี
โห
ในตลาดเลย
เก็บของไปหมดเลยครับ ไม่อยู่แล้ว
พอมาตรงนี้ฝนตก
ไม่อยู่แล้วครับเก็บของไปหมดแล้ว ฝนตกดินดินครับรอยบินดินดิน
โอ้ย ยอด
นี่รถตู้ ฝั่งนี้ที่อาจารย์ชูเปลี่ยน โอ้มันแข็งว่ะ <coughs> ฝั่งนี้ก็ลูกปืนแตกครับ ใช่ไหม เออว่ะแตกจริงด้วยเนี่ย โอ้ โอ้ หมุนเกือบไม่ไป
เก่งไอ้จากคนเครื่องใหม่ต้องรื้อมาทั้งหมดเลยครบของอะไรนะ ตั้งแหนมบังเลยเลย
อ๋อทั้งแหนบทั้งแหนบอะไร
แบบนี้ แหนบมันแหนม
โอ้เขาทำนั่นอยู่แล้วพวกเครื่องแบบเนี้ย
แหนบวะ
ก็รถเกี่ยวไม่ใช่หรอ
เกี่ยว
ทั้งรถเกี่ยวทั้งนั้นนะคือรื้อมาหมดเลย
เครื่องอะไรแล้วก็เขาบิ้วใหม่หมด
รื้อมาทำสีมาบิ้วมาทำใหม่หมดเลย
ใช่
คือเช็คทั้งระบบเลย
ถ้าเราทำเองมันก็ไม่แพงเนาะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ถูกๆเยอะ
ทำสีอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
ก็ทำพวกไอ้นี่ไงพวก ทำปั๊มทำอะไรด้วย
ไม่เราแค่เรือมาจัด
อืมคือ
แรงเลยอ่ะ
สภาพเนาะ
ทั้งชุดเลย หัวฉีดก็ล้างให้เช็คใหม่
แรงเลย เช็คเคสปรับ
ทุกทั้งระบบเลย
เซ็ตใหม่หมดพวกแรงมา
สนใจไหมครับ
วางได้เลยอ่ะ
ขายรถ
ฟิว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  มันอยู่ในรถ
รื้อเครื่องออกมาชุบแล้ว ชุบแบบช่างโยไอ้คันนั้นอ่ะไอ้สตาร์ทมาตรึดตรึดตรึดเฮ้ย
โอ้ยทั้งแป๊บทั้ง รางน้ำมัน
เสียงยังโหดอ่ะ
ทั้งชุดเลยนะ
แต่ทำไมเสียงรถเขามันใสแท้เนาะทำไมเสียงรถแบบอะไรมัน
เหมือนรถกระบะเหมือนรถกระบะเลยโล่งๆเลย
ใสอ่ะเสียงแบบ
มาตามเท้าเลยอ่ะ ไม่มีโหลดไม่มีหน่วงอะไรเลยมาแบบ คือว่าอะไร
เสียงเดินแบบตรุบ
ไม่ต้องอั้นอ่ะ
ตรุบตรุบเลยอ่ะโอ้
ตัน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 โอ้
เฮิมเฮิม
มีหอดตัวเช็คอันนี้เลย
เช็คไอ้นี่นะไอ้โค้ด
อืม อืม
โอ้ของรถดำมันก็มีเลย
เหรอ
ใช่24 โวลต์ ปีที่แต่ก่อน
อันนี้เสียบปั๊บ ใส่เครื่องใส่รหัส ป้อนค่ามาปั๊บ
พับได้ข้างเดียวอ่ะ แต่มันปรับเลนได้ไหมเหรอ
ใช่ครับ ไม่ขยับ
เนี่ยดูดีๆดิ
ไหนเอา
ปรับเลนได้ไหม
ไหนมันไม่ขยับเลยครับ ขยับอยู่ครับ อันนี้เช็คอะไรครับ
เช็คระบบมันนั่นแหละ ระบบในตัวรถ
เช็ค คอมเร็วเช็คได้หมดเลยเนาะ อันนี้ก็เช็คได้ใช่ไหมอันนี้ก็คอมเร็ว อันนี้ก็เช็คได้ครับ
ใหม่
โอ้มีไม้ด้วย
ผมต้องใช้ไมค์
ผู้สืบข่าวแล้วเนี่ยของแท้เลยครับ
ไม่หรอกเสียงของพี่ไม่ค่อยชัด ใส่ไหม
มีไม้อย่างนั้นเหรอนิด นี่อยู่บนโปรเกตไม้บลูทูธอะ
ไวเลย
แต่แกยังไม่ได้แกะเลย
อ๋อที่ก็ในกล่อง ที่เห็นแล้ว
นั่นแหละ
อันนี้ชัดอยู่
อันนี้ได้ไม้มาจากไหนครับ
ไม้เก่าไม้เก่าสวัสดีครับอยู่กับผมฮันนิลำพักไทยแลนด์
อ๋อ นี่ครับ
อยู่กับทีมงานพลหนึ่งนะ
ถ่ายทำ
อยู่กับน้องนนท์นะ
เอา ถ่ายทำ
เมื่อวาน มีคนมาล้างรถด้วยโคโยตี้บอก
เฮ้ย นั่นแหละไอ้พิตตี้จ้างมาครับ
พิตตี้เหรอ พิตตี้สาวสวย
นั่นแหละ
ที่เห็นแล้ว
จ้างมา
ขึ้นเลยนะ
บอก
ขึ้นหน้าทีวีใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ เอาเมื่อวานนอนดูทีวีแล้วขึ้นหน้าทีวี
นอนดูทีวีพี่ดูแต่คลิปนายเลยน้องนนท์ทีเด็ดเสียนนท์
โอ้ลงแค่2 คลิปเองเมื่อวานนี้
มีสาว สาวสวยสุดเซ็กซี่มาล้างรถตั้มจริงกันน่าจะมีแบบอะไรนะ
ไหน
สั้นๆหน่อยสิใส่เกงขาสั้น
เนาะ ไม่ผมบอกว่าให้ใส่ชุดบิกินี่มา
กลัวหน้าเกินไปเอาแค่ขาสั้นแล้วก็เสื้อกล้ามสีขาวอะแล้วก็ใส่เสื้อในแบบเป็น้สีตัดกับสีขาวอะเวลาเปียกน้ำมันก็ชโลมชมพู
โอ โอ้
หนึ่งเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่เอาดีครับ ให้พี่เก่งด้วยพี่เก่งเนี่ยจะได้มีแรงทำงานได้
เออ
ถ่ายไปเดี๋ยวเยอะ
<laughs>
อันนี้ผมไม่ได้ระบุตัวตนนะใครก็ไม่รู้นะผมก็พูดไปเห็นนะ
ติดคุกนะ ติดคุกนะครับ
เราบนท้องเรื่องนี้ดีกว่านะ มาดูพี่เก่งแก
โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ
ระบบ
คลิปนี้บ๊ายบายครับ เงียบเหงาเหมือนเดิม สงัดทริป
หน้างานของพี่เก่งก็ ตรงนี้น่าจะเปิดอู่นะ ต้องเป็นรถ